จงหมั่นพูดกับตัวเองเสมอว่าฉันคือคนที่ดวงดีตลอดไป โชคดีตลอดกาล การพูดแต่สิ่งดีๆ และการขอบคุณในทุกๆสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราในทุกๆวันจะทำให้สมองของเราโปรแกรมจิตลงไปในจิตใต้สำนึก นอกจากการพูดแล้ว ให้คุณหมั่นบอกรักและโอบกอดตัวเองบ้างนะคะ เพราะเขาหรือเธอก็ต้องการความรักเช่นกัน การบอกรักและการกอดตัวเอง มันจะช่วยให้คุณเข้าถึงการรักตัวเองได้ง่ายขึ้น ลองทำดูในกระจกค่ะ ไม่มีใครมาเห็นหรือว่าได้ยินในสิ่งที่คุณพูด จงทำให้เต็มที่อย่ากัก ปล่อยอารมณ์ความฟินให้มีความสุขมากที่สุด แล้วคุณจะสัมผัสถึงความมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ไม่เชื่อลองทำดูนะคะ ให้ปฏิบัติต่อเนื่องอย่างน้อยสัก 21 วันค่ะ คุณจะเห็นความมหัศจรรย์ในชีวิตของคุณแน่นอนเบลล่า confirm ถ้าใครชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องของการปลุกพลังสั่งจิต ปลุกความเชื่อสวมการเป็นให้กับตัวเอง ใครอยากปรึกษาเบลล่าส่วนตัวในเรื่องของความรักทำอย่างไรให้รักสมหวังอย่างรวดเร็ว คุณสามารถพิมพ์สนใจไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ